และตอนนี้พวกเราก็เดินทางมาถึง SOP Coffee แล้วค่ะเขาชื่อ Coffee ป่ะเนาะ หรือคาเฟ่ SOP Cafe ค่ะ นี่ก็มีพี่เอมนะคะ มีน้องเล้งนะคะ
ที่เป็นสี่เหลี่ยม
ตรงนี้เขียนว่า Sense of Place ลากมาปิด มุมนี้สวยดี
โอ้ยพี่
ยังไงนะ
เดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง
เดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง
เดี๋ยว
อ๋อ
หนูไปรอข้างล่างเดี๋ยวถ่ายรูปให้มาพี่น้ำ
ไป อ๋อ แล้วเราก็
เดี๋ยวหนูไปรอ
ถ่ายเสยขึ้นมา
ข้างล่างแล้วก็
ทุกคนรอแป๊บนึงค่ะ
ทุกคนรอแป๊บ
เดี๋ยวให้น้ำเดินไปก่อน
พี่เขาบอกว่าพี่เขากลัวความสูง
แล้วน้ำจะได้ไปถ่ายทุกคนไงคะ ช่างภาพต้องไปก่อนค่ะ นางแบบนายแบบเดินลงมาได้เลยค่ะ
วันนี้น้ำขึ้น
วันนี้นะคะ คณะเราก็มาเที่ยว SOP Cafe นะคะ สวยๆค่ะ นี่พี่คม love you เลยนะคะ
นี่นั่งตรงเนี้ย
นำทีมด้วยพี่คมกับพี่เอมค่ะ แล้วก็คุณแม่น้องอุ้มนะคะ พี่ตุ๊กและคุณเล้ง หลังสุดเลย มาเรามาเที่ยวกันนะคะ
เพราะว่าอันต้องลงแบบนางงาม
<laughs> โบกมือทุกคนเลย <laughs> ดูสิ มีสระสวยๆ มีสะพานทอดยาว กระโดดข้ามไปได้ไหมน้องอุ้ม กระโดดข้ามไป
กลัวไม่ถึงขาสั้น
<laughs> <laughs> เขาไม่ได้ให้กระโดด
ใช่
ไม่ถึงไม่ถึงคือเขาไม่ได้ให้กระโดด
ด้วยอ่ะ เหรอ
พี่น้ำ
พี่น้ำ
<laughs> ครับ
ถ้าลงไปปุ๊บนะ เกี่ยวจริงนะแต่ไข้โล่ลื่นลงมาอยู่ดี
เออ <laughs> หัวฟาดอีก
พี่น้ำดูอันนี้ข้างบนดิ
<laughs> ไม่นางปกติดีกว่า
อันนี้สุดยอดแล้วอ่ะ นี่แหละพี่เล้ง
เออ
น่ากลัวมากอ่ะเมื่อกี้ไปยืนเฉยๆจับยืนอยู่ตรงนั้นก็กลัวแล้วอ่ะ
โอ้ยแค่นี้ก็สวยแล้ว น้องอุ้มน้องเล้งถ่ายรูปกันค่ะ 2 นิ้ว โอเค
โอ
สวย้มาก
ยคิดถึงพี่ทิพย์
ทุกรูปที่เราถ่ายคิดถึงพี่ทิพย์
คิดถึงพี่ทิพย์
เดี๋ยวเอาทิพย์มาตัดต่ออยู่ข้างล่างแล้วกัน สวยมากอ่ะชอบมากเลย
พี่ดูฝั่งนี้ดิ
เออนี่จีบกัน
<laughs> อย่างกับคู่แฟน
ไม่ใช่ดูเหมือนกับพาคุณนายมาดูที่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เป็นนายหน้าพาดูที่จ้ะ
อันนี้เจ้าของที่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่จ้ะ นอนโพสที่ตุ๊กมานอนกัน
อ่ะ นั่งกันเร็ว ตอนนี้นะคะ เราอยู่กับน้องอุ้มแล้วค่ะ
ก็ได้
น้องอุ้มเจ้าถิ่น
ตัวสแกนมา ไม่มี
พี่มี
เขาปล่อยมีนะ ซื้อ25 บาท vivavideo ได้เลย
อ๋อเหรอเหรอ เออ พี่ก็เตรียมมาสำหรับโอ๊ปปล่อยเลยเป็นแบงค์ย่อย
ไอ ย่อค่ะละ
นึกว่าจะไอ้นี่
เดี๋ยวเราจะทำเวลาฉัน
ที่นี่นะคะ
ทัวกิน
ที่นี่คือ SOP นะคะ
โพราม โพธาราม
โพธารามเขาเขียนว่า Sense of Place ค่ะ Sense of Place แปลว่าอะไรอ่ะ พื้นที่แห่ง Sense ความรู้สึก มีเค้กด้วยนะคะ เลือกแบบได้เลยนะ ตรงนี้เป็นโมเดล แล้วตัวจริงจะอยู่ในตู้เย็น ตัวนี้เป็นพวกเมนูนะคะ มีอาหารด้วยค่ะ มีพวก refreshment โซดา tea นะคะ มีพวกโค มี coffee non coffee ก็มีค่ะ Thai milk tea ช็อกโกแลต มัทฉะลาเต้ caramel milk สตรอเบอรี่มัทฉะ fresh milk นะคะ วันนี้ก็เป็นกาแฟสดค่ะ วันนี้เราก็มอคค่าแต่ว่าที่นี่ไม่มีเมนูปั่นนะสิ เราก็เลยทานมอคค่าเย็น ไปนะจ๊ะ คุณเล้ง พานั่งนอกนั่งในจ้ะ
นั่งนอก
ดูสิที่จับเป็นเหล็กด้วยนะ เหล็กกับไม้สวยๆ
แสงนั้นสวยมากอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเหล็กอะไรนะ เหล็กเส้นใช่ไหม
เออใช่เหล็กเส้น
อือฮะ ตอนนี้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็นั่งคุยกันอยู่ตรงมุมนู้นค่ะ เราไปนั่งคุยกันนะคะ เมาท์มอยนะคะ
เค้กพื้นบ้าน
นี่คือเค้ก
เค้กไทย
เค้กไข่
อีซีกับเค้กอะ
อันนี้ของพี่
เค้กสาคู
แม่บอกว่า
ลอง
กับหม้อแกง
สาคู
อย่าลืมแม่นะ
หม้อแกง
อ้าว
แม่อย่าลืมแม่นะ
เขาเกี่ยวปากหม้อ
เอาไม่อยู่หน้า
เอาเก็บเขาหลบร้อนเขาหลบร้อนค่ะแม่เขาบอกว่า
แม่ แม่ แม่
แม่เขาชอบแบบว่านั่งเงียบๆแล้วเขาชอบดู YouTube พี่แม่แบบ YouTube Line Facebook
ตอนนี้เราอยู่ที่ SOP Coffee นะคะอยู่ริมแม่น้ำด้วย
ต้องเล่นทุกวันนะพี่เน็ตไม่ ถ้าเน็ตไม่ดีนะจะรู้สึกแบบ
ริมแม่น้ำแม่กลองใช่ไหม
จะรู้สึกหงุดหงิดใช่ค่ะพี่เอ็ม
ที่ราชบุรีค่ะโพธารามนะคะ
แม่นี่แบบว่าเก่งมาก เขาจะมีชมรม
แล้วก็กาแฟคนละแก้วกันค่ะ
สมาคมพวกครูเกษียณเนี้ยค่ะ
พี่ตุ๊กกับน้องอุ้มแก้วเดียวกันนะคะเป็น
อร่อยมากเลยชอบ
ใช่ไหม
อร่อยใช่ป่ะคาราเมล
อร่อยนะ อันนี้น้องอุ้มเลี้ยงนะคะกาแฟ
ของเราคาราเมลมาเยโต้ขอบคุณนะคะน้องอุ้ม
อันนี้ใช่ น้องอุ้มเป็นสปอนเซอร์ค่ะ
ค่ะ แล้วถิ่นค่ะพี่น้องอุ้มเลี้ยงนะคะตามพี่ตูน
จะมีสปอนเซอร์ตลอดทาง
เดี๋ยวนั่งเต็มเต็มก้นเดี๋ยวเธอหงายเงือบไป
อันนี้พี่คมนะ
นี่ไงเปาตัวเล็กมา
นั่งเอียง
คะ
อร่อยไหมคะพี่ เอียงมานิดนึง เอออย่าน้ำหนักทิ้งไปนอกวงสวิงนะเดี๋ยวครูจุดู
อร่อยครับ
อุ้ยดูเหมือนกัน
ดูตลอดจนรู้ว่าเธอดูจนเธอจะเออตามเขาแล้วนะ
<laughs>
ฉันจะเริ่มรู้สึกว่าฉันจะต้องทำอะไรที่แบบซ้ำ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 เหมือนเดิม
Feeling ใช่ไหม Feeling Doctor
อันนี้กูด็อกเตอร์ เวอร์ชัน
เจ้าเนี่ย
เวอร์ชันเกาหลีปะฝรั่ง
ฝรั่งนะ
ไม่ใช่ฝรั่ง
ไปขายกรุงเทพแล้วมาขายไม่ทัน
เขาชื่อชอนเมอร์ฟี่ในเรื่อง
ใช่
อืม
น่ารักเนาะโอ้ยอยากจะแบบ
โอ้ย happy ตั้งแต่ตอนที่เขาแบบฉากแรก scene แรกอะที่ช่วยเออ
น่าช่วยแบบนี่แบบ แบบว่ากระจกปาก
เพราะว่า มันน่ะ
เออ
ไอ้ประเภทแบบห่อใบตองเนี่ยมันหากินไม่มีแล้ว
เหรอ
อืมเอาคุณไปกินที่ไหนมีห่อใบตองแบบนี้ให้คุณบ้าง
เอาขายไปต้อง เดี๋ยวนะ
อืม
แล้วไส้อะไรเงี้ยอร่อยนะพี่นะ
อืมใช่มัน
เดี๋ยวไปโอ๊ตปล่อยเขาใส่กะลามะพร้าวให้แล้วก็ลองด้วยใบตองอีกที
ใช่ อืม
ทุกอย่างสดหมดเลยแบบ
ที่ไหนที่ไหน
เนี่ย
โอปล่อย
วัตถุดิบดีมันก็เลย
อ๋อ
อันนี้ซื้อจากไหนเนี่ย
แบบว่า ตลาด
อ๋อตลาด
อืมไม่มีแล้วแบบใบตองนะ
อ๋อเอาอันนี้คือเอา
เป็นบ้านที่น่าอยู่มากเลยเนาะ
ไม้กัดไปจิ้มเหรอ
อืม
อ่า
อ๋อน้องน้ำได้ยังอ่ะ
เอาอะไร
เมื่อกี้มีไม้กัดเหลือปะ
นี่ของพี่
เนี่ย เนี่ยฮะ
เนื้อหลอด
ไปผัด กินได้อยู่นะ
ไม้กัดของเรา
เราปล่อยเอาไว้แบบรกร้างก็แบบ
กินสาคูต่อค่ะ
ร้านนี้น่
มีแพตเตอร์บอร์ด
พริกหอมมากเลยนะสาคูร้านเนี้ย
าจะเป็น คนกรุงเทพทำใช่ไหม
ใช่ผักชีจ้าผักชี
งงป่ะ สาคูร้าน
เถิด
สาคูร้านนี้
เดี๋ยวนี้เขาก็แบบ พริกหอมมาก ทางสระบุรีอะคุณกรุงเทพหอมมาก
อุ้มถ้าเกิดให้แกบริหารงานแบบนี้แกเอาไหม
สู้ของคุณน้ำไม่ได้นะดินยังหอมเลยอ่ะ
เปิดร้านกาแฟเงี้ยแกเอาไหม
ดินหอม
ใช่มาเที่ยวกันได้นะคะ
เดี๋ยว ขอบคุณนะ
SOP พักผ่อนพักผ่อนค่ะอยู่ราชบุรี
มันเป็นร่มเลยเนาะร่มเลยอ่ะแม่
ใหญ่
โพธารามบ้านน้องอุ้ม
ยังเลยแบบร่มเลยอ่ะ
อืม สวัสดีครับคุณผู้หญิง
<laughs> วันนี้ก็คุณผู้หญิง โอ้ยพี่ไปเหมามาหมดเลยอ่ะ
น่ากินไหม
เขาโชว์ไว้ทุกแบบพี่คมเอามาทุกแบ
เอามาหมดแล้วเหรอพี่
ไม่ได้เอามาสองแบบ
บ
อ๋อที่เห็นหนูเป็นช็อกโกแลตมันคือบลูเบอร์รี่นี่เอง
อ๋อ
เบอร์รี่ฮะ
เหรอเห็นนี่เหรอไม่ใช่นี่เหรอ
อัน
หนูเห็นอันนี้
เนี่ยพี่คมนึกว่าอันนี้ที่คุณเล้งจะเอาอ่ะ
อ้าว
อันนี้เป็นช็อก อันนี้เป็นชีสเค้ก
เราตัด
โอ้ยชีสเค้ก
ก่อนเลยไหม
และอันนี้ชีสเค้กป่ะคะ
น่ากินจัง
ตัดเป็น
อ่า
ชีสเค้ก
อันนี้
ฮะ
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 ครั้งแรกค่ะ
ผัดไทยเหรอ
ผัดไทยเหรอฮะ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
อันนี้ผัดไทยเป็นเส้นแก้ว
เหรอ
อ๋อ
มาจานหนึ่งพี่เอามาจานหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ยิงยิวยิว
อ๋อโอเคโอเค
โอ้ยตรงไหน
ลองชิมไหมคะเดี๋ยวอุ้มไปสั่งเอาไว้พี่
ไม่เป็นไร
มันไม่มีหรือเปล่ามันเป็นแบบสวมอ่ะ
เราเดี๋ยวไปโอปล่อยแล้วยัง
เออ
เออ
มี
ตอนนี้
ใช
หรือปล่อยก็มีผัดไทย
่
เดี๋ยวเราไปอบ
นะ
เออ
ปล่อยนะอุ้มมานั่งนี่มา
เราจะตัดเป็น ตัดเป็นชิ้นไปก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ
เนาะให้เดี๋ยวพี่เอ็ม
สตรอเบอรี่
อันนี้
ได้
อันนี้ชีสเค้ก
ฮะอะไรคะ
จะได้ไม่ต้องเพื่อนเนาะ
สตรอเบอรี่ อันนี้ของสตรอ
สตรอเบอรี่
อาบูนี่โบเบ
เบอรี่
โน่
เล่
สตรอเบอรี่บ้านอุ้ม
นี่มา
แปลว่าเป็นช็อกโกแลตไง ฉันก็ช็อกโกแลต
นี่อย่างนี้
เอ้ย อุ้มอันนั้นสตรอเบอรี่แล้วเนี่ยอะไรวะ
ตัดไว้
อันนี้ช็อก
ช้อน
ช็อกช็อก
เอาเร็ว
อันนี้ช็อกโกแลต
เบลเยียม
อ่ะ เล้งครึ่งหนึ่งไปเอาทองไปด้วยปะ
ไม่เป็นไร
รวยเลยรวยรวยได้ทอง
มาอุ้มมา หรือว่าเธอชวนอุ้มเธอแน่ใจนะ <laughs> มันกินเก่งนะ
คุณเล้งไปเอามีดหั่นเค้กมาค่ะ
ซอย พัฒนาการนั้นอ่ะแล้วข้างๆมันซอยนี้มันเป็นอิสลามหมดเลย
มีดหั่นเค้กที่นี่เป็นไม้ด้วยน
ใหญ่แต่นี่ไม่ดี
น่ารัก
ะ
นี่ของเขา
มากเลยอ่ะ
perfect ไม่มีใครยุ่งเลยเป็น
เล้งเอากลับ
นี่
perfect เลย
บ้าน
ส้มก็น่ารัก
เข้าไปถึงปุ๊บเจอคอนโดก่อนเลยแล้วก็เจอหมู่บ้านแบบราคาที่
เช็ดเอากลับบ้านได้ใช้ได้
Sometimes I'm all about the easy way.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราทุกคนก็อยู่ที่
Sometimes I go.
SOP ราชบุรี โพธารามแล้วนะคะ เป็นคาเฟ่ที่ จัดได้สวยงามมากและธรรมชาติมากค่ะ เพราะว่าอยู่ริมน้ำนะคะ แม่น้ำแม่กลองค่ะ แล้วก็สามารถเอาน้ำเข้ามาอยู่ในอ่างเก็บน้ำหรือว่าสระนะคะ ภายในร้านได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นมุมที่น่าสนใจในการถ่ายภาพเลยนะคะ จะพาไปชมจุดนี้ค่ะ เขามีดีไซน์นะคะ ตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำใช่ไหมคะ ที่อาจจะดึงน้ำจาก แม่น้ำเข้ามานะคะมาเก็บ ปึ๊บ แล้วตรงนี้เขาก็สร้างเป็นพื้นที่ที่แบบว่า เป็นพื้นที่ไม้เข้ามาในตัว อ่างเก็บน้ำ แล้วตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เราสามารถถ่ายรูป ให้กับเพื่อนๆเราได้เลยนะคะ แล้วก็ ไม่สามารถกระโดดข้ามไปข้ามมาได้นะคะ ไม่นิยมค่ะ ไม่ควรนะคะ เราควรจะเดินอ้อมนะคะ แล้วก็มานั่งตรงนี้กันนะคะ แล้วจุดนี้เป็นกริมมิกค่ะ ในความรู้สึกว่าใกล้ชิดกับน้ำมากที่สุดนะคะ โอเค ปะ พวกเพื่อนๆเราตอนนี้ก็ไป จัดการตัวเองนะคะ เข้าห้องน้ำนะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปแล้วค่ะ มาเที่ยวกันค่ะ โพธารามนะคะ ราชบุรี เราก็จะไปที่ตลาดอบปล่อยกันต่อค่ะ เดี๋ยวไปดูพวกสินค้าพื้นเมืองกันนะคะ
Shining, baby, from behind those bedroom eyes. And when I see the light of lust shining, don't you know that I just